6 โมง 52 รู้สึกวงดนตรีจะขึ้น เฮ้ย น่าขึ้นแต่ 6 โมงครึ่ง เข้าไปดู หาที่นั่ง
ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมัน
เข้าใจแล้วกันนะครับ
สามารถไปเล่นกิจกรรมเนาะ จับขายรับนะคะ น้ำปงน้ำเปล่าแจกฟรีค่ะคุณพี่ค่ะ
ครับผม
นั่งนี่
นี่ก็มาจากขอนแก่น
เปิดเบียร์
อยากจะลืมเรื่องราวไว้ในชีวิต เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้คิดถึงวันนั้น